สวัสดีครับ วันนี้ก็อยากจะมาลองร้องเพลงดูนะครับ ไม่รู้ว่าใครจะชอบหรือเปล่า เดี๋ยวลองฟังดูนะ ยอดเลย เสียงนี่เลย
แน่นอน
เป็นความบังเอิญในชีวิต หรือโชคชะตาที่ขีดเขียนในเธอข้างกาย ไม่รู้ สุดเส้นทางเมื่อไร ฉันจะเดินยังไง
ฮัลโหล ฮะ
ข้างในตอนนี
ตำรวจจับ้ เป็นไทย
เก็บเกี่ยวทุกอย่างที่มี
ทำไมเนี่ยโอ้ ยไม่ฟังกันบ้างเลยก็บอกไปแล้วว่าอย่าเล่นอย่าเล่น
ใช้วันและคืนที่ดี ให้คุ้มค่าในหัวใจ
เตือนไปแล้วเนี่ย เถียงนี่มึงเถียงทำไมเนี่ยเถียงทำไมฮะ
ถ้อยคำและท่วงทำนองของใจ
เออ นั่นไงมึงก็ไม่ฟังไงสัตว์เอ้
แม้ไม่เคยมากมายสัตว์
ย
เท่าไรก็ตาม
เออก็บอกนั่นไง
เพื่อวันพรุ่งนี้
นั่นไงพูดเถียง
จะไม่ได้พบเหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
สุดท้าย กูร้องไม่ถูก ไม่ร้องเลยเหี้ย